ไรก็ตามนะครับก็ยังขาดยังขาดบุคลากรและเจ้าหน้าที่ในอัตราส่วนที่สำคัญอยู่ขออนุญาตกราบเรียนโดยสรุปดังนี้นะครับ ท่านตุลาการศาลปกครองทั้งศาลสูงและศาลต้นนะครับเรายังขาดอัตราอยู่เก้าสิบสี่อัตรา แบ่งเป็นท่านตุลาการศาลปกครองสูงสุดเก้าอัตรา ซึ่งการสรรหาท่านตุลาการศาลปกครองสุดที่ขาดนะฮะเราก็ได้เปิดรับสมัครไปแล้วนะครับก็จะ สิ้นสุดการรับสมัครในสามสิบเมษายนนี้นะครับ ในส่วนของท่านตุลาการศาลปกครองชั้นต้นนะครับเรายังขาดอยู่อีกแปดสิบห้าอัตรานะครับ ก็ ก็คือเพิ่งดำเนินการจัดสอบข้อเขียนไปเมื่อวันที่สิบห้า สิบหกที่ผ่านมานะครับและด้วยความที่ว่าอย่างที่ท่านเป็นข้อห่วงใยในเรื่องคุณภาพของท่านตุลาการในการผลิตงานคดีนะครับก็ก็เราก็จะ มีความเข้มงวดในการที่จะ สรรหาและก็ต้องคัดเลือกบุคคลที่มีคุณภาพเข้ามานะฮะ ก็ก็จะมีมาตรการในการคัดกรองก็เลยอาจจะทำให้บางทีได้ท่านตุลาการต่ำกว่าเป้าหมายไปบ้างนะครับ ต่อไปนะฮะในส่วนของส่วนสนับสนุนขออนุญาตกราบเรียนว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการสรรหาท่านตุลาการเนี่ยเราก็มีมีความคืบหน้ามาเป็นลำดับนะครับ ก็คือผมกล่าวเรียนโดยสรุปนะครับก็คือว่าตั้งแต่ปีหกสองมาถึงปีหกแปดนะครับในส่วนของการสรรหาการสรรหาท่านตุลาการศาลปกครองสูงสุดเนี่ย เอาเป็นภาพรวมนะฮะก็คือว่า ในปีหกสองถึงปีหกแปดนี่นะฮะเราสรรหาท่านตุลาการศาลสูงได้ทั้งหมดเนี่ยเอ่อเป็นการเลื่อนไหลยี่สิบเจ็ดท่านนะฮะแล้วก็ในการสรรหาจากคนภายนอกเนี่ยก็ได้มามาเก้าท่านนะฮะซึ่งในปีหกเก้าเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ประกาศสรรหาอย่างที่กราบเรียนนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะจากแม้ยอดที่ได้มายังกราบเรียน ก็ ก็ยังคงมีความต้องการที่จะเพิ่มเติมจำนวนอย่างที่กราบเรียนยอดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะที่ยังขาดอีกเก้าสิบสี่ท่านรวมทั้งศาลสูงและศาลต้น และในส่วนของบุคลากรสนับสนุนงานท่านตุลาการนะครับก็ยากกราบเรียนว่าเอออัตราของท่านตุลาการมีความก้าวหน้ามากขึ้นมาเป็นลำดับ นะฮะพนักงานคดีปกครองแต่พนักงานคดีปกครองและเจ้าหน้าที่สนับสนุนงานทางธุรการศาลเนี่ยตรงนี้จะขยับช้าฮะก็ก็โอกาสได้รับการสนับสนุนงบประมาณก็จะมีน้ำหนักน้อยก็เลยจะขออนุญาตกราบเรียนว่าเราจำเป็นต้องเร่งสรรหาบุคลากร สายสนับสนุนนะครับเป็นข้าราชการฝ่ายศาลปกครองเนี่ยต้องการอีกสามร้อยเจ็ดสิบสามอัตรานะฮะแล้วก็พนักงานราชการเนี่ยก็ต้องการอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดอัตราอันนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการสรรหานะครับก็เพื่อหวังผลว่าจะให้คดีออกมาอย่างมีประสิทธิภาพมีผลในเวลาที่กำหนดดังกล่าวนะครับ